สวัสดีครับผมวันนี้พี่บิ๊กมารวบรวม หก สูตรน้ำชงนะครับ สร้างรายได้เสริม ก็จะมีชาเขียว มีโกโก้ มีชาไทยหรือว่าชาเย็นนะครับผมมีกาแฟโบราณ มีชานมไข่มุกนะครับ แล้วก็มีนมเย็นหรือนมชมพูนะครับ เราไปชมกันเลย สวัสดีครับผมวันนี้พี่บิ๊กมาแจกสูตรชาไทยนะครับ หรือว่าชาเย็น ใครจะชงใส่ขวดไว้แบบนี้นะครับ หรือชงใส่เหยือกไว้ทำขายก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ใครจะชงไว้กินเองที่บ้านก็ได้นะครับ วันนี้พี่บิ๊กคำนวณต้นทุนให้ด้วยว่า หนึ่ง ขวดตกขวดละเท่าไหร่นะครับ ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่บิ๊กด้วยนะครับ ชาที่เราใช้วันนี้นะครับจะใช้เป็น สอง ยี่ห้อด้วยกัน ชาตรามือแล้วก็ชามังกรบินนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ใส่ชาตรามังกรบิน หนึ่ง ถ้วยตวงก่อนเลยนะครับ ชาตรามังกรบินจะให้สีแดงที่เข้มขึ้นนะครับผม หลังจากนั้นก็ใส่ชาตรามือครับ ชาตรามือให้ใส่ครึ่งถ้วยตวงนะครับผม หลังจากนั้นก็ใส่น้ำร้อนของเราลงไปเลยครับ สองพัน มิลลิลิตร จากนั้นก็คนให้เข้ากันสักรอบนึงครับ นำฝาหม้อมาปิดไว้นะครับ เราจะพักชาไว้ประมาณ ห้า นาที เพื่อให้ชาของเรามีกลิ่นที่หอมขึ้นนะครับ เมื่อครบเวลาแล้วนะครับ ก็เปิดฝาออกได้เลยครับ คนสักหนึ่งรอบครับ หลังจากนั้นก็นำน้ำชาของเรามากรองนะครับผม กรองสักหนึ่งรอบก็พอนะครับ บีบน้ำชาของเราออกมา จากนั้นเราจะมาปรุงรสกันนะครับผม ใส่ครีมเทียมลงไป หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ สองร้อยห้าสิบ กรัม เกลือ หนึ่งส่วนแปด ช้อนชาครับ จากนั้นก็คนให้ครีมเทียมแล้วก็น้ำตาลทรายละลายดีเลยนะครับ ใส่นมข้นจืดนะครับ สามร้อย มิลลิลิตร ตามด้วยนมข้นหวานครับ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรครับ หลังจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีเลยครับผม เมื่อเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะพักไว้ให้ชาไทยของเราเย็นตัวก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำไปบรรจุใส่ขวดนะครับผม ขวดที่ใช้วันนี้นะครับ ปริมาณ สองร้อยยี่สิบ ซีซี นะครับ ก่อนใช้ก็ล้างขวดด้วยน้ำเปล่าสักหนึ่งรอบนะครับผม หาซื้อได้ตาม Shopee นะครับ หรือร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ก็มีนะครับ หลังจากนั้นก็นำชาไทยของเราเทลงไปเลยครับ วันนี้หนึ่งขวดพี่บิ๊กจะใช้อยู่ สองร้อย มิลลิลิตรนะครับ จากนั้นก็นำฝามาปิดได้เลย ปิดให้สนิทเลยนะครับ ก็จะได้แบบนี้เลยครับผม จากนั้นก็บรรจุให้ครบทุกขวดเลยครับ เวลาเก็บรักษานะครับ ก็เก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดานะครับ หรือเก็บไว้ในถังน้ำแข็ง ทั้งนี้ทั้งนั้นความเย็นต้องเพียงพอนะครับ ถ้าความเย็นไม่เพียงพอจะทำให้ชาไทยของเราเสียได้นะครับ เวลาจะกินเราก็นำมาเทใส่น้ำแข็งนะครับผม แบบนี้เลย หลังจากนั้นก็นำหลอดนะครับมาเสียบนำไปกินได้เลยครับ รสชาติก็กลมกล่อมมากๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองคำนวณต้นทุนกันนะครับว่าตกขวดละเท่าไหร่นะครับ ต้นทุนรวมโดยประมาณนะครับ ตกอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดบาทจุดสี่สิบเอ็ด สตางค์นะครับ เราได้ชาไทยทั้งหมด สิบสาม ขวด เพราะฉะนั้นจะตกขวดละ แปดบาทจุดสามสี่ สตางค์ครับผม ราคานี้ยังไม่รวมค่าสติกเกอร์นะครับ ค่าน้ำแข็ง ค่าน้ำค่าไฟ ค่าอื่นๆนะครับ ราคาที่ควรขาย ควรขายอยู่ที่ ยี่สิบ บาทถึง ยี่สิบห้า บาทได้เลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลย ว่าจะเอากำไรมากเอากำไรน้อยนะครับสวัสดีครับผมวันนี้พี่บิ๊กมาแจกสูตรกาแฟโบราณสูตร สอง ลิตรนะครับจะชงใส่เหยือกไว้ขายหรือว่าชงใส่ขวดแบบนี้ก็ทำได้เช่นกันนะครับผมวันนี้คำนวณต้นทุนให้ด้วยนะครับว่าตกขวดละเท่าไหร่นะครับก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่บิ๊กด้วยนะครับ วัตถุดิบที่ใช้นะครับวันนี้จะใช้เป็นกาแฟผสมตรามือนะครับผมสูตรหนึ่งกาแฟโบราณสูตรดั้งเดิมนะครับวันนี้เราจะใช้อยู่ทั้งหมด หนึ่งจุดสองห้า ถ้วยตวงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับใส่กาแฟลงไปก่อนนะครับหนึ่งถ้วยกับอีกหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะครับผม หลังจากนั้นก็ใส่น้ำร้อนจัดนะครับ สองพัน มิลลิลิตรลงไปเลยครับ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีหน่อยนะครับ หลังจากนั้นก็นำฝามาปิดไว้ครับเราจะพักกาแฟไว้ประมาณห้านาทีนะครับ เมื่อครบห้านาทีแล้วก็เปิดออกได้เลยครับผม หลังจากนั้นก็คนอีกรอบนึงนะครับ นำกาแฟมากรองสักสองรอบนะครับเพื่อไม่ให้ตกตะกอนมากเกินไปนะครับผม ต่อมาเราจะมาปรุงรสกันนะครับใส่ครีมเทียมลงไปหนึ่งร้อยหกสิบกรัมครับ ของยี่ห้อดีมี่นะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวครับสองร้อยสี่สิบกรัม เกลือสักหนึ่งส่วนแปดช้อนชานะครับ หลังจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีเลยครับผม เมื่อเข้ากันดีแล้วนะครับก็ใส่นมข้นหวานสี่ร้อยมิลลิลิตรนะครับ ตามด้วยนมข้นจืดครับสามร้อยมิลลิลิตรครับ จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีอีกรอบนึงนะครับ เมื่อเข้ากันดีแล้วเราก็จะพักให้กาแฟโบราณของเราเย็นตัวก่อนนะครับก่อนที่จะนำไปบรรจุใส่ขวดนะครับผม ขวดวันนี้นะครับพี่บิ๊กสั่งมาจาก Shopee ตกขวดละประมาณสองบาทกว่านะครับเพื่อนๆหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่หรือว่าหาสั่งได้ตาม Shopee Lazada ก็มีเหมือนกันนะครับผมขนาดสองร้อยยี่สิบซีซีนะครับ หลังจากนั้นก็เทกาแฟโบราณของเราลงไปเลยครับหนึ่งขวดต่อสองร้อยมิลลิลิตรนะครับ นำฝามาปิดไว้ครับ จากนั้นก็ทำให้ครบทุกขวดเลย เมื่อครบแล้วก็จะได้แบบนี้เลยครับผมวันนี้จะได้อยู่ทั้งหมดสิบสี่ขวดนะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะหาสติกเกอร์มาติดก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมวิธีเก็บรักษาก็เก็บรักษาไว้ในตู้เย็นหรือว่าในถังน้ำแข็งก็ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นความเย็นต้องเพียงพอเวลาที่เราจะกินนะครับเราก็นำขวดมาเขย่าก่อนนะครับเพราะว่ากาแฟของเราก็จะตกตะกอนบ้างนะครับ หลังจากนั้นก็เทใส่น้ำแข็งพร้อมที่จะนำมากินได้เลยครับพี่บิ๊กก็ได้ชิมแล้วรสชาติกลมกล่อมมากๆเลยนะครับไม่ขมหรือว่าเข้มจนเกินไปนะครับสูตรนี้ใช้ได้เลยเดี๋ยวเรามาลองคำนวณต้นทุนกันนะครับต้นทุนรวมโดยประมาณนะครับจะตกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามบาทจุดสิบเอ็ด สตางค์นะครับ เราทำได้ทั้งหมด สิบสี่ ขวด เพราะฉะนั้นจะตกกาแฟขวดละ เจ็ดบาทจุดสามสิบเจ็ด สตางค์นะครับ ราคานี้ยังไม่รวมค่าสติกเกอร์ ค่าน้ำแข็ง ค่าแก้วน้ำ ค่าไฟ ค่าแรง ค่าอื่นๆนะครับผม ในกรณีที่เราให้แก้วแล้วก็ให้น้ำแข็งไปด้วยนะครับ ราคาที่ควรขายก็ควรขายอยู่ที่ขวดละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทได้เลยนะครับ หรือขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยว่าจะเอากำไรมากเอากำไรน้อยนะครับผม สวัสดีครับผมวันนี้มาแจกสูตรน้ำชาเขียวสูตร สอง ลิตรนะครับ ชงใส่ขวดแบบนี้หรือชงใส่เหยือกไว้ทำขาย หรือใครจะชงกินที่บ้านก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผม พร้อมกับคำนวณต้นทุนให้ด้วยนะครับว่า หนึ่ง ขวดตกขวดละเท่าไหร่นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมพี่บิ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วัตถุดิบที่ใช้ครับวันนี้จะใช้เป็นผงชาเขียวอยู่ สอง ยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อชาตรามือแล้วก็ชาตรามังกรบินนะครับ เรามาลงมือทำกันเลย วันนี้พี่บิ๊กจะใช้ผงชาตรามังกรบิน หนึ่ง ถ้วยตวงนะครับ ในส่วนของชาตรามือนะครับพี่บิ๊กจะใช้ หนึ่งส่วนสี่ ถ้วยตวงนะครับผม ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เติมน้ำร้อนจัดนะครับ สอง ลิตร หรือว่า สองพัน มิลลิลิตรนะครับ เมื่อใส่น้ำร้อนครบแล้วเราก็คนสักเล็กน้อยนะครับ จากนั้นก็นำฝามาปิดไว้เลยนะครับผม เราจะพักชาไว้ประมาณ ห้า นาทีนะครับ เมื่อเวลาผ่านไป ห้า นาทีก็เปิดฝาออกได้เลยครับ คนอีกสักหนึ่งรอบครับ หลังจากนั้นก็นำชาของเรามากรองด้วยผ้าขาวบางนะครับ บีบน้ำชาออกมานะครับ เพื่อนๆอย่าบีบแรงจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ชาของเราขมหรือว่าฝาดจนเกินไป เมื่อเวลาที่ชาฝาดหรือว่าขมจนเกินไปนะครับ มันจะไปกลบ รสชาติของน้ำตาลแล้วก็ของนมนะครับผม หลังจากนั้นก็ใส่ครีมเทียมลงไป หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมครับ วันนี้ครีมเทียมใช้เป็นของดรีมมี่นะครับ น้ำตาลทรายขาว สองร้อยห้าสิบ กรัมครับ ของมิตรผลนะครับ เกลือ หนึ่งส่วนแปด ช้อนชาครับ จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีเลยครับผม ใส่นมข้นจืดลงไป สามร้อย มิลลิลิตรครับ ตามด้วยนมข้นหวาน สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรครับ จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีเลยครับผม ขวดที่ใช้วันนี้นะครับ ตกขวดละ สองบาทจุดสี่สิบสี่ สตางค์นะครับผม ปริมาณขวดก็ สองร้อยยี่สิบ ซีซีนะครับ หลังจากนั้นก็นำน้ำชาเขียวนะครับผมมากรอกลงในขวดเลยนะครับ ปริมาณน้ำชาเขียวนะครับ พี่บิ๊กใช้อยู่ สองร้อย มิลลิลิตรนะครับ ต่อ หนึ่ง ขวดครับ จากนั้นก็นำฝามาปิดให้สนิทเลย ทำให้ครบทุกขวดเลยครับผม ก็จะได้ประมาณ สิบสอง ขวดกับอีกครึ่งหนึ่งนะครับ วิธีการเก็บรักษาก็เก็บรักษาไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดานะครับ หรือว่าเก็บรักษาไว้ในถังน้ำแข็งแต่ว่าความเย็นต้องเพียงพอนะครับผม ถ้าความเย็นไม่เพียงพอจะทำให้น้ำชาเขียวของเราบูดได้นะครับ พี่บิ๊กก็ได้ชิมแล้วนะครับ รสชาติก็หอมหวานมันกลมกล่อมมากๆเลยครับ สูตรนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองคำนวณต้นทุนกันครับ ต้นทุนรวมโดยประมาณนะครับ จะตกอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดจุดสี่เอ็ด บาทนะครับผมได้ชาเขียวทั้งหมด สิบสองจุดห้า ขวดนะครับเพราะฉะนั้นจะตกขวดละ แปดบาทจุดหกสิบเจ็ด สตางค์ราคานี้ยังไม่รวมค่าน้ำแข็งค่าแก้วนะครับในกรณีที่เราขายแล้วก็ให้แก้วแล้วก็ให้น้ำแข็งไปด้วยนะครับผมค่าสติกเกอร์ค่าน้ำค่าไฟค่าแรงค่าอื่นๆด้วยนะครับราคาที่ควรขายก็ควรขายขวดละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทนะครับขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยว่าจะเอากำไรมากเอากำไรน้อยนะครับผมสวัสดีครับผมวันนี้พี่บิ๊กมาแจกสูตรโกโก้เย็นเข้มข้นนะครับชงใส่ขวดแบบนี้หรือชงใส่เหยือกไว้ขายนะครับใครจะชงไว้กินที่บ้านก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมวันนี้คำนวณต้นทุนให้ด้วยว่าหนึ่งขวดตกขวดละเท่าไหร่นะครับก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับวัตถุดิบที่ใช้นะครับเป็นโกโก้ของทิวลิปสีเข้มนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับให้เราใส่ผงโกโก้ลงไป หนึ่งจุดสองห้า ถ้วยตวงนะครับหรือหนึ่งถ้วยตวงกับอีกหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะครับผม หลังจากนั้นก็ใส่ครีมเทียมของดรีมมี่ลงไปก่อนนะครับหนึ่งร้อยหกสิบ กรัมหลังจากนั้นนะครับก็ใส่น้ำร้อนลงไปก่อน หนึ่งพัน มิลลิลิตรครับผม เดี๋ยวเราจะมาละลายโกโก้กับครีมเทียมก่อนนะครับเพราะว่าโกโก้จะละลายยากอยู่นะครับผมก็คนไปเรื่อยจนกว่าผงโกโก้จะละลายนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำร้อนอีกครับ หนึ่งพัน มิลลิลิตรเช่นกันครับผม ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวนะครับสองร้อยสี่สิบ กรัม นมข้นจืดนะครับของนกเหยี่ยวสามร้อยมิลลิลิตรครับ ตามด้วยนมข้นหวานของคาร์เนชั่นนะครับสองร้อยสี่สิบมิลลิลิตรครับผม เกลือสักเล็กน้อยนะครับหนึ่งส่วนแปดช้อนชา จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีเลยครับ เมื่อเข้ากันดีแล้วก็พักให้โกโก้ของเราอุ่นตัวก่อนที่จะนำไปเทใส่ขวดนะครับ ขวดที่ใช้วันนี้นะครับเพื่อนๆก็ล้างน้ำก่อนสักหนึ่งรอบนะครับหาซื้อได้ตาม Shopee Lazada หรือว่าหาซื้อได้ตามร้านขายวัตถุดิบอุปกรณ์เบเกอรี่นะครับปริมาณสองร้อยยี่สิบซีซีนะครับ หลังจากนั้นก็นำโกโก้ของเรามาเทลงในขวดเลยครับหนึ่งขวดพี่บิ๊กใช้อยู่สองร้อยมิลลิลิตรนะครับ เทแบบนี้นะครับหลังจากนั้นก็นำฝามาปิดให้เรียบร้อยเลยทำให้ครบทุกขวดเลยครับวันนี้จะได้ทั้งหมดสิบห้าขวดด้วยกันนะครับผมวิธีการเก็บรักษานะครับให้เพื่อนๆเก็บรักษาไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาหรือถังน้ำแข็งนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นความเย็นต้องเพียงพอถ้าเกิดว่าความเย็นไม่เพียงพอจะทำให้โกโก้ของเราเสียได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองกินด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะกินนะครับโกโก้ของเราจะตกตะกอนเพื่อนๆก็เขย่าก่อนดื่มนะครับการเขย่าก็จะทำให้ตัวน้ำของโกโก้เกิดฟองเล็กน้อยนะครับเมื่อเราดูดเข้าไปก็จะทำให้ละมุนมากขึ้นนะครับผมพี่บิ๊กก็ได้ชิมแล้วครับหอมกลมกล่อมเข้มข้นมากๆเลยครับเดี๋ยวเรามาคำนวณต้นทุนกันนะครับว่าตกขวดละเท่าไหร่นะครับ ต้นทุนรวมโดยประมาณนะครับจะตกอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดบาทจุดสามห้าสตางค์นะครับเราได้โกโก้ทั้งหมดสิบห้าขวดเพราะฉะนั้นจะตกขวดละ เจ็ดบาทจุดยี่สิบสอง สตางค์ครับราคานี้ยังไม่รวมค่าสติกเกอร์นะครับค่าน้ำแข็งค่าน้ำค่าไฟค่าอื่นราคาที่ควรขายก็ขายอยู่ที่ ยี่สิบบาทถึงยี่สิบห้าบาทได้เลยนะครับ
สวัสดีครับผมวันนี้พี่บิ๊กมาแจกสูตรนมชมพูหรือว่านมเย็นนะครับสูตรวันนี้คำนวณต้นทุนให้ด้วยว่าหนึ่งขวดตกขวดละเท่าไหร่นะครับก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เราเตรียมน้ำร้อน สองพัน มิลลิลิตรครับผม ตามด้วยครีมเทียมนะครับหนึ่งร้อยหกสิบกรัม ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวครับ สองร้อยสี่สิบ กรัมครับผม เกลือครับ หนึ่งส่วนแปด ช้อนชา หลังจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีเลยครับผม คนให้ครีมเทียมแล้วก็น้ำตาลละลายดีเลยนะครับ ตามด้วยเฮลซ์บลูบอยครับผม สองร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรครับ นมข้นจืด สามร้อย มิลลิลิตรครับ นมข้นหวาน สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตรครับ หลังจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีเลย เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ ก็พักไว้ให้เย็นตัวลง หรือว่าอุ่นตัวลงก่อนที่จะนำไปเทใส่ขวดนะครับ สำหรับขวดที่พี่บิ๊กใช้วันนี้นะครับ หาซื้อได้จากร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ หรือทางออนไลน์ก็มีครับ ปริมาณ สองร้อยยี่สิบ ซีซี นะครับผม เราจะใส่นมชมพูลงไป สองร้อย มิลลิลิตรต่อ หนึ่ง ขวดนะครับ หลังจากนั้นก็นำฝามาปิดให้สนิทเลย จากนั้นก็ทำให้ครบทุกขวดเลยครับผม เมื่อครบแล้วก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ วันนี้จะได้ทั้งหมด สิบสี่ ขวดครึ่งนะครับผม ขั้นตอนการเก็บรักษาก็ให้เก็บรักษาไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดา หรือเก็บรักษาไว้ในถังน้ำแข็งก็ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นความเย็นต้องเพียงพอ ถ้าเกิดว่าความเย็นไม่เพียงพอ จะทำให้นมชมพูของเราบูดหรือว่าเน่าเสียได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกินด้วยกันครับว่ารสชาติเป็นยังไงครับผม อืม รสชาตินะครับ รสชาติมีความกลมกล่อมนะครับ ไม่ได้มีรสชาติไหนที่โดดขึ้นมานะครับ สูตรนี้จะไม่เข้มข้นมากนะครับผม ละมุนมากๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองคำนวณต้นทุนกันนะครับว่าต้นทุนรวมตกอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ต้นทุนรวมตกอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดบาทจุดสิบห้า สตางค์ครับ เก้า ต้นทุนรวมตกอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดบาทจุดสิบห้า สตางค์ครับ เราได้นมชมพูทั้งหมด สิบสี่จุดห้า ขวดนะครับ เพราะฉะนั้นจะตกขวดละ หกบาทจุดเจ็ดสิบ สตางค์ครับ ราคานี้ยังไม่รวมค่าน้ำแข็งค่าสติกเกอร์ค่าอื่นๆนะครับ ราคาที่ควรขายก็ขายอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทได้เลยครับ หรือขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยว่าจะเอากำไรมากเอากำไรน้อยนะครับผมวันนี้นะครับพี่บิ๊กมาแจกสูตรชานมไข่มุกสูตร สอง ลิตรครับผม ใครจะชงไว้ขายหรือว่าชงไว้กินที่บ้านก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ รสชาติออกมาก็กลมกล่อมมากๆเลย ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆไปด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมน้ำร้อนนะครับ สองพัน มิลลิลิตรครับ หลังจากนั้นก็ใส่ใบชาแดงอัดสำของชาตรามือนะครับ หนึ่งจุดสองห้า ถ้วยตวง จากนั้นก็คนให้ใบชาตกลงไปข้างล่างครับ เราจะพักไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ เมื่อครบเวลาแล้วก็นำมากรองได้เลยครับ หลังจากนั้นก็บีบน้ำชาออกมาครับ ต่อมาเราก็จะมาปรุงรสกันนะครับ ใส่ครีมเทียมหรือหัวนมผงนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวครับ สองร้อยสี่สิบ กรัม เกลือ หนึ่งส่วนแปด ช้อนชาครับ หลังจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีเลย เมื่อเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็ใส่นมข้นจืดครับ สามร้อย มิลลิลิตร
ตามด้วยนมข้นหวานนะครับ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรครับ หลังจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลย เมื่อเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็พักให้อุ่นตัว ในส่วนของไข่มุก พี่บิ๊กจะใช้เป็นไข่มุกบุกนะครับ หรือขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยว่าจะใช้เป็นไข่มุกแบบไหนนะครับ ขวดพลาสติกที่ใช้วันนี้นะครับ ปริมาณ สองร้อยยี่สิบ ซีซี หลังจากนั้นก็ให้เราตักไข่มุกบุกลงไปประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะครับ หรือขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยว่าจะตักมากตักน้อยนะครับ จากนั้นครับก็เทชานมของเราลงไป หนึ่ง ขวดต่อ สองร้อย มิลลิลิตรครับผม เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำฝามาปิดได้เลยครับ ก็จะได้แบบนี้เลย หลังจากนั้นก็เทให้ครบทุกขวดเลยครับ วิธีเก็บรักษาก็เก็บรักษาไว้ที่ตู้เย็นช่องธรรมดา หรือใครจะเก็บไว้ที่ถังน้ำแข็งก็ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นความเย็นต้องเพียงพอ ถ้าเกิดว่าความเย็นไม่เพียงพอ จะทำให้ชานมของเราบูดได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองคำนวณต้นทุนกันครับว่าตกขวดละเท่าไหร่ครับ ต้นทุนรวมโดยประมาณนะครับ จะตกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทจุดแปดหก สตางค์ครับ เราได้ชานมไข่มุกประมาณ สิบสาม ขวดนะครับ เพราะฉะนั้นจะตกขวดละ สิบเอ็ดบาทจุดห้าสาม สตางค์ครับ ราคานี้ยังไม่รวมค่าอื่นๆนะครับ ราคาที่ควรขายก็ขายอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทได้เลยครับผม ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยว่าจะเอากำไรมากเอากำไรน้อยนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำสูตรนี้ไปทำตามได้เลยนะครับ อยากจะปรับลดหรือใส่อะไรเพิ่มเติมก็สามารถทำได้นะครับ พี่บิ๊กว่าสูตรนี้กลมกล่อมมากๆแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่บิ๊กด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ